ครับอยู่แดงเด็กสวนทีมอยู่น้ำเงิน
ต้องขับมาต้องเด็กๆอ่ะ
คู่ต่อไปนะครับช้างหนวดหนึ่งติดกับ
เอาครับ
ลุงเจริญศิลป์หนึ่ง หลานบ้านหนวดอยู่แดง
คู่นี้นะครับระหว่างมานะครับระหว่างหลานช่างหนวดหนึ่งนะครับกับ รุ่งเจริญศิลป์
คู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวนะครับ
หลานช่างหนวดหนึ่งนะครับเตรียมตัวเลย
หลานช่างหนวดหนึ่งกับลุงเจริญศิลป์นะครับ
เตรียมตัวเลยนะครับ ในระหว่างทางซ้ายเด็กตอนนี้ระหว่างทางซ้ายทางซ้ายอยู่แดง ตัวทีมอยู่น้ำเงิน เฮ้ยเดี๋ยว หยุด
รุ่นต่อไปนะครับ13ไม้เทพนะครับ
พักจอดก่อนครับ
ไปเลยพี่ไปเร็วๆเลย
เอาเทียบเต็มเหยียดไปเลยพี่เทียบเต็มเหยียด ถ้ามาดูเรือแข่งก็จอดเลย
13ไม้เทพนะครับ มาสมัครได้เลยนะครับเดี๋ยวจะปิดสมัครแล้ว
เอาละครับดูต่อไปหลานเจ้าหมวดหนึ่งกับรุ่งเจริญศิลป์เตรียมตัวเลยนะครับกอดเชือกไว้เลยกอดเชือกไว้เลยเรืออย่าเพิ่งเข้าไปนะครับเรืออย่าเพิ่งเข้าไป เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เครื่องสามสูบรอก่อนนะครับ เรือใครโผล่ออกมาครับเรือใครโผล่ออกมาเอาออกด้วย ปลายสนาม ฝั่งตะวันตกเรือใครและโผล่ออกมา เอาติดเครื่องเลยระหว่างทางซ้ายครับเด็ก
บางเงินเข้านะครับ บางซ้ายเข้านะครับ
I wanna taste the pain, like I'm seeing all red. Bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space. 'Cause everything is a threat. Never back down, man, I'd rather be dead. I make it hard to face. See the better in bed. I'ma walk this life till I take my last breath. I wanna make a change. I got one life left, so I'm gonna go down swinging. Don't you forget.
ไปเลยนะครับ
Something actually worth it. I wanna look in.